ผลการแข่งขันแบดมินตันอินโดนีเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศ ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล โพลนุเคราะห์กับเฟรมสุภสราเปียวสามพรานคู่มือหกของโลก ชนะเฉินตังเจียกับโตอี้เหวยคู่มือสี่ของโลกจากมาเลเซีย สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ทอมกิเซลกับเดลฟินเดลูคู่มือสิบของโลกจากฝรั่งเศส ชนะเฉินซิงกับจางจี้คู่มือสิบเอ็ดของโลกจากจีน สองต่อหนึ่ง เกม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ประเภทหญิงเดี่ยวจากจีน หานเย่มือสี่ของโลก แพ้หวังจือยี่มือสองของโลก สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อันเซยองมือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ ชนะอากาเนะยามากุชิมือสามของโลกจากญี่ปุ่น สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ประเภทหญิงคู่ หลี่ยี่จิงกับหลัวซู่เหมินคู่มือหกของโลกจากจีน แพ้เปอร์ลิตันกับทีน่ามูราลิธานันคู่มือสี่ของโลกจากมาเลเซีย หนึ่งต่อสอง เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือหนึ่งของโลก แพ้โจเทนเฉินมือเจ็ดของโลกจากไต้หวัน สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม